นแผ่นกันกระแทกแบรนด์ IRONWORK บันไดคาดบอร์ดนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ นี่จะเป็น wrap รมดำพร้อมกับ wrap สติกเกอร์สีดำเลย
สวัสดีค่ะ พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มนะคะ วันนี้เราอยู่กับตัว EVEREST Sport เลยค่ะ เจ้าตัวเขาอยู่ที่ราคา 1,577,000 บาทนะคะ ลูกค้า request มาเลยว่าอยากได้แต่งแบบไหนบ้างคุณเบคนะคะ อยากได้แบบแต่งแบบเรียบหรูดูแพงเลยค่ะ ทางแนนเลยจัดให้ลูกค้าเลยนะคะตัวนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบเดิมๆเลย จะเป็นกระจังหน้าดำเงานะคะ สิ่งที่เราแต่งให้ลูกค้าเพิ่มเติมเลย จะเป็นแผ่นกันกระแทกแบรนด์ IRONWORK ค่ะ ตามมาด้วยข้างๆนะคะ นี่เลยจะเป็นแม็กยางขอบ 20 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแม็กเวกนะคะ รุ่น VF-X02 นะคะ พร้อมกับยางโตโยเลยค่ะ ST3 นะคะ แล้วก็จะเป็นชุดยก Profender ค่ะ โช้ค OEM 2.5 สามารถปรับได้ 8 ระดับนะคะ ตามมาด้วยนี่เลย บันไดข้างนะคะ ลูกค้า request มาเลยอยากได้แบบไฟฟ้าค่ะ จะเป็นของ e-board นะคะ ค่ะ ส่วนข้างหลังนะคะ นี่จะเป็น wrap รมดำให้กับลูกค้านะคะ พร้อมกับ wrap สติกเกอร์สีดำเลยค่ะ ที่หลังคาเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย อันนี้จะเป็นท่อ HKS นะคะ ที่เราแต่งเพิ่มให้ลูกค้าไปด้วย เป็นไงบ้างคะ ชุดแต่งรอบคันที่แนนแต่งให้คุณเบสไป สวยถูกใจคุณลูกค้าหรือเปล่า ลูกค้าคนไหนที่ชอบชุดแต่งสวยๆหล่อๆแบบนี้เลย สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0659909080 ถ้าถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางช่องได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ